ร้อยนะคนเก่งอ่านะคนเก่งนะให้เรียบร้อยนี่ตรงนี้ค่ะ และต้องดูแลอย่างไรนั้นนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้อง ฟังนะคะว่าเราเข้าสู่บรรยากาศพิธีกันเลยนะคะก่อนอื่นนั้นก็ขอแนะนำคณะผู้บริหารให้พ่อแม่ผู้ปกครองที่
เลขานุการ นะครับท่าน สมาชิกสภาเทศบาลเมืองนราธิวาสนะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับข้าราชการ ท่านผู้ปกครองนะครับที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพ แห่งชาติเขตสิบสองสงขลาได้แจ้งการสนับสนุนการดำเนินงานโครงการ นี้นะครับ ท่านผู้ปกครองด้วยนะครับยังไงก็ ทางเทศบาลก็ ยินดีนะ
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salam.
หน้าด้านนู้นก่อนนะครับ
นับสอง โอเค เดี๋ยวแป๊บนะ ครับสวัสดีครับ ผมนายธนาวิทย์ ชัยนุพงศ์นะครับนายกเทศมนตรีเมืองนราธิวาสนะครับก็วัตถุประสงค์ของการจัดงาน เข้าสุนัตหมู่นะครับเรียกง่ายๆก็คือ การเข้าสุนัตหมู่ของ เยาวชนพี่น้อง มุสลิมนะครับเพื่อที่จะแบ่งเบาภาระนะครับซึ่งตอนนี้ เกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายก็ สูงนะครับเราก็ทางเทศบาลโดยท่านคณะผู้บริหารและก็สมาชิกก็ เคยปฏิบัติกันมาทุกปีแล้วก็ ปฏิบัติกันต่อไปนะครับเพื่อที่จะให้เป็นวัฒนธรรมและประเพณีของพี่น้องมุสลิมนะครับเพื่อที่ จะบริการในด้านสาธารณะของพี่น้องมุสลิมนะครับนั่นก็เป็นที่ตอบรับของทางเยาวชนและก็พี่น้องมุสลิมในเขตเทศบาลเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งปีนี้ก็ ลงทะเบียน ไว้ เป็นร้อยนะครับแต่ผู้ที่มาใช้บริการจริงก็ มากกว่าจำนวนที่ลงทะเบียนก็ถือว่าประสบสำเร็จในความในในโครงการนะครับก็ต้อง ขอบคุณพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนะครับที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีในเกี่ยวกับโครงการของทางเทศบาลทุกๆโครงการครับผม